ร้านป้าอ้อยเลยเนาะ ถ้ามาก็มาตรงมาโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคขับตรงมาอย่างเดียวเลยของป้าขับตรงนะอย่าเลี้ยวนะขับตรงมาเลยเลยวัด ประตูซ่านมานิดหน่อย ก็ถึงร้านป้าอ้อยฝั่งซ้ายมือถ้ามาจากโรงเรียนเทคนิคนะของป้าอยู่ซ้ายมือ ถ้าเกิดว่าเป็นต้มยำของป้าก็จะเป็นหมูสับอย่างเดียวเลยลูก แต่ถ้าเป็นเนื้อน้ำตกของป้าอ้อยก็จะเป็น เนื้อสดกับลูกชิ้น ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมูป้าก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งถั่วแห้งซิวอย่างที่ป้าทำให้หนูกินเมื่อกี้แล้วก็ส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็เป็นน้ำตก ของป้าถ้าต้มยำน่าจะเป็นรสออกเปรี้ยวๆหวานๆนะของป้าแต่ป้าจะไม่รสจะไม่เผ็ดมากเพราะป้า แบบบางคนเด็กๆมั่งอะไรมั่งถ้าเกิดจะชอบเผ็ดก็ต้องเติมอีกหน่อยหนึ่งถ้าของป้าอ้อยนะ ป้าก็ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมาก็เป็น20 ปีแล้วล่ะ ก่อนป้าอ้อยเริ่มต้นที่เริ่มขายเลยชามละ10 บาทก่อน10 บาทแล้วก็มา12แล้วมา15จนปัจจุบันเนี้ยลูก ป้าเปิดประมาณ4 โมงเช้าลูก3 โมงเย็นป้าก็เก็บเลยจะหยุดวันอาทิตย์วันนึง ป้าอ้อยก็ฝาก ให้ลูกค้าลองมาชิมร้านป้าอ้อยดูว่าราคา15 บาทรสชาติอย่างเงี้ยใช้ได้หรือเปล่า ป้ามีน้ำชาต้มฟรีเลยลูกฟรีเลยแต่ต้องบริการตัวเอง อร่อย 100% ลูก <laughs> เยี่ยม